เทคนิคการทอดแหเนี่ยต้องดูแอ่งดูอะไรแล้วก็
ต้องต้องรู้สถานที่
ดูสถานที่ลงไปเราตีนเคลียร์แอ่งดูครับ
ถ้าแบบนี้จะต้องถ้าเราไม่ได้ใช้เรือเราต้องใช้ตีน
ตีนเคลียร์
แล้วว่าเดินไปเรื่อยๆว่ามีแอ่งไหมถ้าว่ามันกัดแอ่งเรือมก็ ตัด
ใช่เลยนะ
ไปเลย ถ้ามันไม่มีแอ่งไม่ต้องทอดอ่ะ
สุดยอดจริงๆครับ
ได้มากได้มันไอ้ได้มันได้แต่มันไม่มาก ได้ไม่กี่ตัว ถ้าเจอแอ่งแล้วแน่นอน เพื่อขนม
ยอด
เพื่อขนมแจ็คกินได้เลย
อืม นี่ก็จะเรียกว่าคือมือขึ้นมือขึ้นเลยนะของแท้เลยเนี่ยไม่ใช่ของเล่นๆเลย <laughs> สุดยอดเลยอะ
มาเนี่ย ผมถึงทอดได้ทุกเที่ยวเลย ไม่เคยต้องกลับมือเปล่า
มีวิชาเหมือนปู่ปู่ของเพื่อนผมดิพวกเขาเขาชอบสาดตะข้องกันแหละถ้าเกิดเป็นของเขาทำนะโหจะหาพวกของกินนะใส่กุ้งใส่ปลานี่นะโอ้ยเต็มอะ แล้วเขาตายไปแล้วอะเหมือนของที่ว่าเป็นของเขาอะทุกคนตามหาซื้อคือซื้ออะ ตอนนั้นเลยอะ <laughs> เออ
คนตะเกานะผมยอมรับเลยว่า ฝีมือใช้ได้
เออ
ตะคุ้งตะข้อง
อืมนั่นแหละครับ
อะไรเนี่ย ผมว่าผมก็เก่งพอแล้วนะ
ครับ
ตะคุ้งตะข้องผมก็สานได้รั่วสานได้อะไรสานได้หมดทุกอย่าง เรียกว่า คนแถวบ้านเราไม่กล้าท้าดวลกับผมช่างไม้ผมก็เป็น
อืม
ต่อลงต่อเรือที่ว่าออกไปนู่นนะผมก็ไปต่อมา
ครับ
ช่างแถวบ้าน ไม่กล้ามาดวลกับผม
เนี่ย
บางทีให้มันทำมันนะบางทีมันทำบ้านนะ
วิธี โห ใคร มีมีลงอยู่ด้วยไม่อดตายเลยครับวิถีชีวิตการหาปลาแบบนี้ผมไม่ธรรมดาครับเพื่อน
นี่ก็ผมก็หาไปลูกๆมันก็จะมาด้วยมันต้องมา เดี๋ยวหาไปให้ไปช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านแล้วก็มาทำกันก็แล้ว
สุดยอดจริงๆเลย นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าปลาหมอเทศครับ
หมอเทศ
ปลาเรียกปลาส่งน้ำน้ำก่อยๆแต่สมัยก่อนตรงนี้เป็นพวก
อ่า
มีพวกปลาช่อนปลาหมอนะ สมัยที่มันมีกกกันนะ
มันเยอะปลาสลิดสลิดเยอะแยะเลยตอนนั้นนายจ้าเติมมานอนอยู่บนเนินนั้นนะนะ
อืม อืม
เขาตัดตะคัดท่อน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 แล้วก็วางตามช่องนั้นนะ
อืม อืม
เขาไปค่ายแถวโรงพักนะ
อืม
ก่อนยังไม่ค่อยสนิทกัน มาตอนหลังๆนี่มาหาปลารู้ อ๋อคนนี้คนนี้คนนี้รู้หมด
สุดยอดเลย ไม่ธรรมดา มีมีมีตะคัดด้วยนะครับแต่ผมวันนี้
มีแต่ผมไม่ลง
ไม่ ไม่มีอุปกรณ์เราไม่พร้อมไม่อยากจะไม่อยากจะเดินเลยเดินถ่ายดูอันนี้ดูลุงเขาเหนียวก็คุ้มแล้วครับ
ดูแค่ตรงนี้ก็พอแล้ว
<laughs> เพื่อนๆครับดูครับโหสุดยอดจริงๆเราไม่ตัดแต่งภาพนะครับนี่มันภาพสดๆของจริงๆ ฝีมือคนรุ่นเก่าๆนะครับ หายากครับ คนรุ่นเก่าเขาจะมีวิชาหาปลาหาอะไร เขาจะ
บางคนนะไม่ไม่ใช่ว่า บางทีบางคนก็ว่าเพื่อนเพื่อนผมก็ บอกเออเปิดแห่เปิดตาแห่ เปิดในน้ำเฮ้ยมันเปิดตาน้ำมันในแห่เปิดได้ยังไงวะเราก็งงนะ
อืม
ผมว่าเฮ้ยมันเปิดได้ยังไงวะ ในน้ำมีเขาเอาไฟเปิด
อืม
ต้องใช้ไฟนะ
ฮะ
เวลาจะทอดแห่ก่อนจะลงทอด ใช้ไฟเนี่ยเปิดในตา ทานกับแห่ ไฟจิ้มลงไปข้างใน
อืม
อย่าให้มันถูกตานะ
ครับ
ปล่อยลงดินไปเลย
อ่าครับนี่ครับสูตรหลักสูตรเคล็ดลับเคล็ดลับ
แล้ว ของ <coughs> คนตะเก่า
คนแต่เก่านะครับเพื่อน
เขาบอกว่า เปิดตาแห่ซะก่อน
ครับ
เพราะ แห่เขาก็มียะนางเหมือนกัน
อ่าครับนี่
ปึ๊บ ก็จิกแล้ว ผมยัง คนมันคล้ายๆว่ามันยังไงมันกวนๆนะนะ
อืม
แล้วถ้ามียะนางแล้วผมไม่กลัวแห่เหรอ
อ่า
แล้วยะนางแห่ก็หลอกผมหมดเลย มันใช่อย่างนั้น
<laughs>
ผมก็ชอบกูแย่เขาอย่างเงี้ย แต่เขาก็ พอถ้าว่าครับคนตะเกาตะเกานะถ้าเจอผมแล้ว เรื่องคุยกันไม่ต้องห่วงเป็นชั่วโมง
อืม
พอจะจบเรื่องอ่ะ
ฮะ
ไม่จบหรอก ใกล้พอแล้ว
ครับนี่ครับแค่นี้ก็พอแล้วครับ ขอบคุณลุงมากที่ให้ข้อมูลดีๆให้เคล็ดลับดีๆกับเราโปรดติดตามมังเซียด้วยนะครับนี่ครับ